ตายายสอนไว้ มีหนี้ มีทุกข์ ใช้เพียงน้ำสะอาด1แก้ว แล้วกล่าวขอขมาเทวดาประจำตัว ท่านผู้ฟังคะ วันนี้ขอน้อมนำการสวดมนต์ให้กับเทวดาประจำวันเกิดของตัวเอง มาฝากทุกท่านค่ะ เพื่อหนุนนำดวงชะตาและชีวิตของทุกท่าน โดยให้เตรียมน้ำสะอาดไว้1แก้วหรือ1ขวด และนำจรดระหว่างคิ้ว กล่าวคำอธิษฐานจิตดังต่อไปนี้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ โปรดเสด็จมาเป็นประธาน อิทัง สัพพะเทวานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข หลังจากนั้นให้เริ่มเทน้ำลงบนพื้นดิน แล้วกล่าวว่า ลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณี พระแม่คงคา โปรดมาเป็นทิพยาน ขออานิสงส์ผลบุญ กุศลอันใดเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้บอกชื่อและนามสกุลค่ะ ได้กระทำในวันนี้ทั้งหมดทั้งปวง ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า อยู่ณปัจจุบันนี้ ที่ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ แล้วกล่าวเรื่องที่ประสบปัญหาที่อยากจะให้ท่านช่วยค่ะ ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใดภพใดก็ตาม ทั้งระลึกได้ก็ดี และระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมารับกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ โดยมาให้ถึงจุดหมาย อย่าแวะ อย่าเวียนที่ใด ให้กุศลถึงทั่วทุกท่าน ทุกตัวทุกตน ทุกภพทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ ตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุบุญค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การกรวดน้ำลงดิน ผลบุญกุศลจะส่งถึงเร็วกว่าการกรวดน้ำแห้ง คือการอธิษฐานจิตสำหรับผู้ที่บารมียังไม่มากพอค่ะ และสิ่งที่สำคัญมาก ระหว่างการท่องคำกรวดน้ำ ให้เทน้ำลงดินตลอดเวลาจนจบคำกรวดน้ำ ไม่ว่าน้ำจะเหลือมากน้อยเพียงใด ให้เทให้หมดพร้อม กับคำสุดท้ายที่จบ โดยไม่ต้องให้หลงเหลือค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นวิธีการสวดขอขมาเทวดารักษาตัว เพื่อเสริมให้เจริญรุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ให้ทุกท่านสวดก่อนนอนทุกวันค่ะ ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าดังนี้ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พรหมเทวา อินทเทวา อังคะเทวา อาคันตุกะเทวตา รุกขเทวาภาลี ชัยยะมังคลา อาจาริยัง อาจาริยเทวา มุนีสิทธิ มาตาปิตุโร อโรคเยนะ สุเขนะจะ ขมามิหัง สาธุ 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 ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพของพระธรรม ด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ ขอจงดลบันดาลให้บุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ให้แก่เทวดาที่รักษาตัวของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษากิจการการค้าขายของข้าพเจ้า ถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอาหารอันดี มีอาภรณ์อันเลิศ ขอให้ท่านจงมีภพภูมิที่สูงขึ้น และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อได้รับผลบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอจงให้ซึ่งอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และขอจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า เมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าแล้ว ขอจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ความเจริญ รุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลาย จงมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน การติดต่อ การค้าขาย ขอให้ชนะศัตรู หมู่มารทั้งหลาย ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย และขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่โชคลาภอยู่เสมอ และสำเร็จดังที่ปรารถนาโดยเร็วพลันเทอญ เทวดากับการสวดมนต์ เรื่องเทวดากับการสวดมนต์โดยหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม หลวงพ่อครับ กระผมอยากทราบความคิดเห็นของหลวงพ่อที่มีต่อเทวดาที่เขาสวดชุมนุมเทวดานั้นจะมีจริงหรือไม่ หลวงพ่อท่านเมตตาตอบในทันทีว่า อาตมาเชื่อ ทำไมจึงเชื่อ อาตมาจะเล่าให้ฟัง แต่เดิมนั้นอาตมาไม่เคยเชื่อเรื่องเทวดา เพราะอาตมาไม่เคยสัมผัส แล้วอาตมาจะเชื่อได้อย่างไร ในเมื่อแม่ชีก้อนทองปานเนน ท่านอายุ 87 ปี มาบอกกับอาตมาว่า เทวดามาสอนสวดมนต์ แม่ชีมาเรียนกรรมฐาน อาตมาสอนให้เดินจงกรม ให้พิจารณาเห็นหนอ แม่ชีเดินจงกรม แล้วคิดถึงเทวดา ไปเพ่งเทวดาเข้า เทวดาก็มา แกก็เก็บเงียบไว้ แต่แล้วในที่สุด แกก็เก็บไม่ไหว ต้องการให้ใครสักคนได้รับรู้เอาไว้ แกจึงมาบอกอาตมาว่า หลวงพ่อ ดิฉันเห็นเทวดาเจ้าค่ะ มาสอนสวดมนต์ให้ด้วยเจ้าค่ะ เทวดาที่ไหนกันแม่ชีเอ๋ย อาตมาไม่เชื่อหรอก แต่แม่ชีก็ว่าไม่ได้โกหก อาตมาก็ถามว่า เทวดามาตอนไหนเล่า แม่ชีบอกว่า พอดิฉันได้ยินนาฬิกาตี 12เป็นเวลาเที่ยงคืน เทวดาก็ปรากฏให้ดิฉันเห็น ไม่ได้มาเปล่านะเจ้าคะ มาสอนให้ดิฉันสวดมนต์บทเมตตาใหญ่ ดิฉันจึงสวดได้ อาตมาก็บอกให้แม่ชีไปถามเทวดาว่าอยู่ที่ไหน วันรุ่งขึ้นแม่ชีก็มาเล่าให้ฟัง เทวดาอยู่ที่ต้นพิกุล ต้นพิกุลที่ว่านี้ อาตมาถามผู้เชี่ยวชาญด้านต้นไม้ เช่นหลวงสมานวรรณกิจ อธิบดีกรมป่าไม้ ในตอนที่แม่ชีเห็นเทวดาประมาณพุทธศักราช 2500 หลวงสมานท่านกล่าวว่าอายุประมาณ1,000 กว่าปี เทวดาบอกแม่ชีว่า เดิมอยู่บนสวรรค์ แล้วละเมิดกฎต่อนางฟ้าจึงถูกให้ลงมาอาศัยวิมานต้นพิกุลอยู่จนกว่าจะหมดกรรม แล้วก็บอกวันเวลาเอาไว้อย่างชัดเจน อาตมาก็จดเอาไว้แล้วก็เป็นจริง พอถึงเวลาก็เหมือนที่เทวดาให้สังเกตสังกา อาตมาก็ให้แม่ชีไปถามเทวดาว่า ไปชวนมนุษย์สวดมนต์ทุกบ้านหรือไม่ อาตมาเริ่มจะเชื่อแล้ว เพราะบทเมตตาใหญ่ที่แม่ชีสวดนี่ อาตมาไปหาที่ไหนๆก็ไม่เจอ จนกระทั่งไปรู้มาว่า สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ ได้นำเอาไปต่อท้ายพุทธมนต์พุทธาภิเษก และตำรับนั้นไปตกอยู่กับพระครูลามูลวัดสุทัศน์ พระครูลามูลนี่เป็นศิษย์สมเด็จพระสังฆราชแพรนะ ทำสมเด็จเนื้อผงดีมาก มีแล้วก็เก็บให้ดีนะ อาตมาไปขอตำรับมาตรวจสอบที่วัด ท่านพระครูละมูลบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ ตำรับนี้ของอาจารย์ อาตมาให้ใครยืมไม่ได้ อาตมาก็บอกว่าไม่ได้เอาไปเลยครับ แต่จะเอาไปสอบทานอะไรหน่อย แล้วก็เล่าความจริงให้ท่านฟัง ท่านก็ใจอ่อนแล้วบอกว่า เอาไปเถอะให้ยืม7 วัน แล้วเอามาส่งคืนนะ อาตมาก็เอามาเป็นตัวขอมทั้งนั้น อาตมาก็บอกแม่ชีว่า มาท่องให้อาตมาฟังหน่อย แม่ชีก็เริ่มท่อง แกก็อายุ 87 ก็คางยาน กว่าจะหลุดออกมาตามประสาคนแก่ โยมเชื่อหรือไม่ว่า แม่ชีก้อนทองคนนี้เป็นคนไม่รู้หนังสือ อ่านหนังสือไม่ออก ตัวขอมยิ่งไม่กระดิกใหญ่ แล้วเมตตาใหญ่ที่แกท่อง อาตมาก็ไม่เคยเห็นมาก่อน แกท่องด้วยความมั่นใจ อาตมาสอบกับต้นฉบับขอม ของท่านพระครูละมูล ปรากฏว่าไงรู้หรือไม่ ตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้าย ไม่มีผิดเลย อาตมาถามว่า เทวดาไปชวนคนสวดมนต์ทุกบ้านหรือไม่ เทวดาบอกกับแม่ชีว่า เปล่า บ้านไหนจัดโต๊ะหมู่บูชา มีพระพุทธรูปตั้งไว้ แล้วเจ้าของบ้านสวดมนต์ เทวดาก็มาร่วมสวดมนต์ด้วย พระพุทธรูปเหล่านั้นที่ไม่ได้เข้าพิธีอะไร เช่ามาบูชาจากเสาชิงช้า หากเจ้าของบ้านเอามาสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน ด้วยใจที่ศรัทธา เทวดาก็มาสวดมนต์ หนักเข้าก็เลยเข้าสิงรักษาพระองค์นั้นเอาไว้ ก็เลยศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ ทำให้เกิดสิริมงคลในครัวเรือน อย่างเช่น หลวงพ่อพุทธโสธรนั่น คนกราบไหว้บูชากันมากเลย มีเทวดามารักษา 16 องค์ ทำให้เกิดอภินิหารนานาประการ และพระพุทธรูปสำคัญก็มีเทวดามารักษาทั้งนั้นแหละ เทวดาท่านว่าอย่างนั้น และเทวดาก็ว่าบ้านไหนมีพระพุทธรูปแค่ตั้งโชว์ เทวดาก็ไม่ไปสวดมนต์ เพราะร้อยวันพันปีไม่เคยทำวัดสวดมนต์ เทวดาก็ไม่มา ผ่านเลยไปเลย มาไม่ลงมาสวดมนต์ คนเราก็มีเทวดารักษา คนดีมีศีลธรรม เทวดาบัณฑิตรักษา ถ้าคนชั่วขี้เหล้าเมายา ทำชั่ว เทวดาพาล พวกมิจฉาทิฏฐิก็มารักษา แล้วอาตมาก็ถามต่อไปว่า แล้วเวลาพระสักเคกาเมจะรูเป เทวดาลงมาหรือไม่ เทวดาว่ารีบลงมา เทวดาบัณฑิตมาก่อน พอเห็นเจ้าภาพกินเหล้าเมาหงำกัน ในงานบุญก็เบ้หน้าแล้วก็กลับไป เทวดาพาลก็เข้ามาแทนที่ ก็เลยเกิดเรื่องราวตุ่มตามขึ้นมานั่นแหละ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ